สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ มายา gossip ครับ
ค่ะวันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
และก็คัพเค้กครับ
เจอกันเป็นประจำเวลาบ่ายสองสิบห้าแบบนี้นะคะ เปิดมาหน้าจอปุ๊บปั๊บนะคะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันค่ะ
ใช่แล้วเจอกับเราสองคนอย่างแน่นอนนะฮะก็ข่าวบันเทิงตอนนี้ก็เยอะแยะมากมายวงการละครวงการภาพยนตร์ก็เริ่มคึกคักแล้วนะ
อื ม ใช่ อ๋อใช่กลับมาแล้วอืมค่ะพจมานสว่างคาตาก็จะฉายแล้วเนาะ
เริ่มมีการถ่ายทำกันแล้ว ของคุณพจน์อานนท์
ฉายแน่นอน มีส้มหยุด ม
มีมุกีเอ่อนุ่นเจนโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
เอ อ ใช่นะคะ
มีมุกของโควิด สิบเก้า
อืม
หลายคนถามว่าอ้าวคุณพจน์ไปถ่ายตอนไหนพี่พจน์ยืนยันแล้วบอกว่าเขาถ่ายไว้นานแล้วนะ
ค่ะอืม ใช่
เชื่อไหม
ไม่เชื่อนะคะแต่ไงก็เอาใจช่วยหนังไทยนะคะแล้วก็ดูติดตามข่าวคราวได้กับเรา
<laughs> ไม่เชื่อ เออ
อย่างข่าวแรกของเราวันนี้
ใช่ข่าวแรกของเราวันนี้นะฮะก็มีเรื่องราวของน้องเลทะเลสงวนดีกุลนะฮะ
รู้จัก
รู้จักไหม
ฉันรู้จักแหละ
รู้จักยัง
ใช่นะคะ ก็เป็นเด็กหนุ่มหน้าใสวัยกริกคู่วายคู่จิ้นเลย
น่ารักไหม วัยกลุ่มไหมวัยกลุ่ม
กลุ่มนะคะเออ
เออนะฮะ น้องออกมาเปิดเผยถึง feedback นะครับกับซีรีส์
ค่ะ
My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะตอนนี้มันดังเกินคาดมากๆเลยนะฮะรวม
ค่ะ แต่ว่าชื่อมีเมียนะ แต่ในเรื่องอะวายทั้งหมดเลยนะโอ้
จริงปะ อ้าวก็เมียเมียเมียจริงเขาว่าเมียมันเป็นได้ได้หลายหลายเพศไง
ค่ะ ทั้งชายทั้งชายและหญิง
เออบนโลกใบนี้สามารถเป็นได้หมดเลยนะฮะรวมถึงน้องจะมาฝากแฟนๆด้วยบอกว่าให้ติดตามจนถึงตอนจบด้วยนะเพราะว่ารับรองความสนุกเนี่ยจัดเต็มอย่างแน่นอนเลยครับ
อืมจ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ทะเลนะครับ ตอนนี้มีซีรีส์ My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียเรียงว่า on air ทางช่อง วี ที วี นะครับผม แล้วก็ วาย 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 มันสเวอร์นะ on air ทางช่อง ไลน์ ที วี ครับผม จริงๆ ตอนก่อนซีรีส์ on ก็ไม่คิดว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้นะครับผมก็ออกมาเป็นอย่างนี้ก็ดีใจมากๆเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ ตอนนี้ทั้งสองเรื่องก็ใกล้จะจบแล้วนะครับผมเหลืออีกประมาณสองตอนครับผมทั้งคู่เลยน่าจบพร้อมๆกันเลยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าตอนจบของสองเรื่องนี้เนี่ยเข้มข้นมากแน่นอนนะฮะแล้วก็ฝากติดตามผมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะคะ
อืม
แล้วก็อนาคตไกลไงก็เอาใจช่วย
ได้ดูบ้างไหม My Engineer
ได้ดูในโซเชียลค่ะ ใน Facebook อะไรเงี้ย
เออ เลิศเลิศอยู่เนาะ
ก็ดีนะคะ
เรื่องราวของการมีช็อปมีเกียร์เรื่องความเป็นแมนแมนอะไรเงี้ย
ใช่แมนเว้ยเออ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็ฮอตอยู่นะคะ ก็รอดูเดี๋ยวน้องจะมีผลงานใหม่ๆไม่ฝากแน่นอนละค่ะ
ครับ
อ่ะ มาดูกันต่อนะคะกับมายาสเปเชียลค่ะ สกู๊ปเด็ดค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูสี่สาวสถาปัตย์ปังเกินต้านนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าวงการบันเทิงของเรานะคะ ไม่ใช่จบแค่นิเทศศาสตร์แล้วมาเป็นดารานะคะ
ฮะ
หรือทำงานในวงการ แต่ว่าคณะอื่นก็สามารถมาทำได้ค่ะ อย่างเช่น สาวสถาปัตย์ท่านนี้ค่ะ คนแรกน้องแต้วณัฐพรเตมีรักษ์นั่นเองนะคะ ซึ่งน้องแต้วดาว ติ๊กต็อก ของเราเนี่ยค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ ตามรอยคุณแม่ที่เป็นสถาปนิกนะคะ
อื
และก็ขณะทำงานในวงการนะคะ
ม
ก็ยังโอ้โห เขาเรียกอะไรการเรียนสถาปนิกเนี่ยทำให้มีวินัยในตัวเองนะคะแล้วก็รู้จักในการจัดสรรเวลาต่างๆนั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะในอดีตค่ะเจ้าแม่นาคีของเราก็ยังสามารถคว้าเกียรตินิยมอันดับสองมาครองจนได้ด้วยนะคะ
ครับ แต้วจบถาปัดข้างหลังเขาเซ็กซี่มากขึ้นเนาะ
ใช่แล้วก็เต้น
เซ็กซี่เออเซ็กซี่มากขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่า
หนักมากนะคะอืมตั้งแต่โสดอะนะคะ
ตอนนี้โสดไหม
โสดค่ะ
โสดจริงไหม
จริงค่ะ
เอ้ยแล้วไฮโซไนอ่ะ
อ๋อก็นั่นไงโสดแล้วก็มีคนวัฒนาไง
<laughs> คนต่อไปนะฮะน้องชิปปี้
<laughs> ค่ะ อืม
ชิปปี้สิรินนะฮะนางเอกช่องสามเธอก็เรียกเอ่อเลือกเรียนปริญญาตรีคณะสถาปัตย์นะครับ
สถาปัตย์จุฬาแต่นานาชาติเนาะอืม
ใช่เป็นหลักสูตรนานาชาตินะครับสาขาการออกแบบและการสื่อสารด้วยนะฮะแล้วก็มีดีกรีเป็นถึงดาวคณะด้วยสวยขนาดนี้เธอเลือกเรียนสาขาการออกแบบเพราะว่าเคยฝันอยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์นะครับแม้ว่าเธอเนี่ยเคยบอกว่าพอเรียนออกแบบแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ทางแต่เธอก็เรียนจนจบมาด้วยดีนะครับสำหรับชิปปี้สิรินคนนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ โอ้คนนี้ก็ดังนะคะมาดูกันต่อกับสาวคนนี้นะคะน้องพิมพ์พิมพ์ประภาตั้งประภาพรนะคะเขาเป็นนางเอกวิกหมอชิดนั่นเองนะคะด้วยความที่เป็นคนรักการแต่งตัวสนุกการ mix and match ค่ะเธอจึงมีความฝันอยากเป็นดีไซเนอร์นั่นเองนะคะบวกกับน้องพิมพ์เนี่ยนะคะเธอก็สามารถจบจากคณะปริญคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะปริญญาตรีมาได้ค่ะแล้วก็ทำความฝันนะคะในการผลิตกางเกงยีนแบรนด์นะคะ Untitled ของตัวเองออกมาได้ด้วย
ครับพี่ว่าตอนนี้ติดในช่วงของการถ่ายทำละครเยอะแล้วก็ในช่วงของโควิดถึงนี้อาจจะพักแป๊บหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็อาจจะกลับมาลุยใหม่ก็ได้
ใช่ อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
กับกางเกงยีนที่เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับคนต่อมาคนนี้เราไปงานรับปริญญาของเธอด้วยนะฮะสำหรับน้องกรีนอัษฎาพรนะฮะทำงานในวงการควบกับการกับการเรียนใช้เวลาเรียนทั้งหมดหกปีด้วยกันจนจ่บการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสถาปัตย์นะครับสาขาการออกแบบภายในจากเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยเกรดเฉลี่ย
อืม ค่ะ ดีใจด้วยนะ ค่ะ ใช อืม
สามจุดหนึ่งห้า
ซึ่งว่าเก่งมากอืม
เก่งมากๆกรีนยังขอเรียนต่อปริญญาโททันทีแล้วก็ปีห้าเก้านะครับก็
ค่ะ
จบการศึกษาระดับป.โทไปที่เรียบร้อยแล้วในหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะถือว่าเก่งมากนะคะอืม
เก่งเก่งเรารู้สึกว่าเราไปตอนเขาเรียนจบป.ตรีปะ
เนาะอืม
ป.ตรีเราไปจบเขาตอนป.ตรี
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งหมดด้วยละกันนะคะส่วนช่วงหน้าค่ะเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วนะฮะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแต่ว่าพักแป๊บเดียวตอนนี้ครับเค้กจักรีลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอบโจทย์คนรักผมเลยค่ะ ใครที่อยากจะมีผมสวยสุขภาพดีต้องฟังทางนี้เลยนะคะ ขอต้อนรับคุณชัยชวิตนะคะ อุ่นเตรียมหรือว่าอาจารย์ติงลี่ perfect บริษัท perfect แชมป์สองพันสาม ไทยแลนด์จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ติงลี่แล้วก็ตัวแทนนะครับจากหลายๆภูมิภาควันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะอยากจะทราบถึงความเป็นมาจุดเริ่มต้นของ Perfect Champ ฮะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับอาจารย์ติงลี่ครับ
ค่ะ
ครับก็ที่มาของคำว่า perfect champ นะครับก็แยกเป็นสองคำนะครับคำว่าแชมป์ก็คือมาจากตัวผมเองได้เป็นแชมป์ผมภาคเหนือปี
ครับ
สองพันสาม อ่านี่คือคำว่าแชมป์แล้วก็ส่วนคำว่า
อืม ครับ
perfect เราได้คิดค้นและพัฒนาสูตรยาผลิตภัณฑ์ทำผมที่มันสมบูรณ์แบบภายในชุดเดียวสามารถทำได้ทุกสภาพเส้นผม
อืมค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า perfect ครับ
อืม ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ภายใต้
อืม
Perfect Champ มีอะไรบ้างคะ
ภายใต้ผลิตภัณฑ์ Perfect Champ ก็มีอยู่ สี่ ตัวหลักๆนะครับที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับก็
ครับ
อืม
จะมีทั้งชุดยืดนะครับชุดดัดอยู่ในถุงเดียวนะครับก็จะมีน้ำยาโกรกถุงสีส้มโกรกยืดและมีโกรกดัดถุงสีฟ้าและก็นี่ตัวสารพัดประโยชน์ก็คือตัวเด่นของเราก็คือตัว
ครับ ครับ อืม
C นะครับ
ครับซึ่งแต่ละตัวมีคุณสมบัติที่ตอบโจทย์และมีจุดเด่นแต่ละตัวอย่างไรบ้างครับอาจารย์ติงลี่ครับ
อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวผมจะขออธิบายเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
ผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะครับ
ฮะ
มันจะแยกเป็นหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรผมแข็ง
ค่ะ
อืม
แรงผมอ่อนแอผมปานกลางแต่ของ Perfect นะครับได้รวมเอาทุกสูตรมาอยู่ในถุงเดียวนะครับ
ครับ
อืม
ใช้ได้ทุกสภาพเส้นผมในถุงเดียวและก็ถุงเดียวใช้ได้ทุกทั้งดัดและยืดนะครับในถุงเดียวตัวนี้นะฮะ
อืม
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้หลังจากที่เรายืดตัวนี้เสร็จก็จะต้องเป็นตัวโกรกตัวล็อกหรือที่เราเรียกว่าตัวล็อกความตรงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ครับ
เราก็จะใช้ตัวนี้ซึ่งเป็นโกรกยืดนะครับเราเรียกสั้นๆว่าโกรกยืดนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
อืม
ผสมครีมนะครับส่วนการดัดเราต้องใช้ผสมน้ำนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะทำให้เส้นผมมีมีสปริงนะครับไม่ไม่หนักเกินไป
อืมค่ะ ค่ะ
อือฮึ
นะครับเราต้องใช้ผสมน้ำ
อืม
ครับ
อันนี้คือตัวโกรกน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวสีขาวเป็น
ค่ะ อา
ตัวสีขาวตัวนี้แหละครับอันนี้คือเป็นตัวขายดีอันดับหนึ่ง
นี่
อ่าอันดับหนึ่ง
ของ
ค่ะอืม
ใช่
เลย
ใช่
ครับเป็นตัวขายดีอันดับหนึ่งของ Perfect นะครับ
ครับ
อืม
ตัวนี้จะใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับทั้งอบไอน้ำพ่นโอโซนนะครับ
ค่ะ อืม
สปาร้อนสปาเย็นนะครับใช้บำรุงเส้นผมทั้งล้างออกและไม่ต้องล้างออก
ค่ะ
เป็นตัวสารพัดประโยชน์
อืม ใช
ถูกต้องครับ
ขายดี่ที่สุดอันดับหนึ่งด้วย
ถูกถูกต้องครับ
ใช่ที่มันเป็น
อืม
ขายดีอันดับหนึ่งของ Perfect เลยครับตัวนี้
เออ
อืม
ครับใช่
นะครับ
ค่ะ ก็เป็น best seller อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ ก็เลยขอข้ามมาคำถามนี้เลยค่ะ อยากให้อาจารย์อธิบายขั้นตอนการใช้งานของผลิตภัณฑ์ Perfect ให้แก่ร้านเสริมสวยที่สนใจค่ะ ว่าจะแบบว่าแนะนำยังไงบ้างค่ะ รวมไปถึงแนะนำตัวแทนทั้งสามท่านจากสามภูมิภาคด้วยค่ะ
ได้ครับยินดี
อืม
อืม
ครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับการยืดผมที่ผ่านมา
ค่ะ
มักจะใช้เวลานานๆ สี่ห้า
ค่ะ
ชั่วโมงในการยืดผมนะครับแต่ของผลิตภัณฑ์
อืม
Perfect เดี๋ยวนี้เราได้คิดค้นและพัฒนาสูตรที่เห็นข้างหน้านี้มานะครับสูตรสูตรใหม่ล่าสุดก็คือจะใช้เวลาไม่นานในการยืดการดัดจะใช้เวลาอยู่แค่สองชั่วโมงบางทีก็ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ด้วยขั้นตอนที่มัน ง่ายๆไม่ยุ่งยากช่างใหม่ช่างเก่าสามารถใช้ได้หมด
ครับ
อืม
ถ้าได้ดูได้เห็นแล้วจะเข้าใจง่าย
ค่ะ
อืม
นะครับจะตอบตอบโจทย์
อืม
ตอบโจทย์ของปัญหาในปัจจุบัน
ครับ
นะครับลูกค้าไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการยืดผมไม่ต้องมาเสียเวลาในการดัดผมเป็นเวลานานๆอีกต่อไป
อ๋อค่ะ
อืม
อืมค่ะ
นะครับ
คือบางคนบอกคิดว่าแบบเอออะซื้อไปแล้วจะใช้ยากหรือเปล่าคือไม่ยากเลยใช้ง่ายมาก
ค่ะ
ใช้ง่าย
อืม
คือ
มากครับ
คนที่อยู่ที่บ้านซื้อไปใช้เองก็ได้หรือว่าทางร้านเสริมสวยจะซื้อไปใช้ก็ได้ด้วย
ค่ะ อืม
นอกจากเอ่ออยากรู้ในเรื่องของส่วนผสมหลักๆที่มันมีอยู่แล้ว มันมีความพิเศษในนั้นยังไงบ้างครับอาจารย์
ในส่วนของความพิเศษของผลิตภัณฑ์นะครับนอกจากส่วนผสมหลักๆที่มีอยู่ทั่ว ทั่วไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในตัวในส่วนของ Perfect นะครับเราได้ผสมเคราตินซึ่ง ผสมมาในสูตรเรียบร้อยผสมมาจากโรงงานทำให้ได้มาตรฐานทุกตัวนะครับ
อืมค่ะ
ตัวนี้ทำให้สามารถยืดผมและบำรุงผมไปในตัวท่านไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อเคราตินสดมาผสมอีกนะครับเราผสมให้เสร็จในทุกตัวแล้วเสร็จสรรพในตัวเดียวครับผม
อืม ครับ เสร็จสรรพในตัวเดียวเลยเป็น two in one three in one เลยใช้
อืม
ใช่ครับผม
ค่ะ
ง่ายนะฮะ
ใช้ง่ายครับผม
อืม
อ่ะที่เราเห็นผู้หญิงทั้งสามท่านสุภาพสตรีทั้งสามท่านที่ยืนอยู่กับเราในรายการก็คือเป็นตัวแทนจากภูมิภาคต่างๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวดีกว่าว่าเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็มาจากภูมิภาคไหนจังหวัดไหนครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
เริ่มจากท่านนู้นก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์มะลินะคะเอ่อมาจากภาคใต้นะคะ ค่ะเอ่อเป็นตัวแทนของบริษัท Perfect Thailand นะคะ
ครับ
เอ่อความประทับใจในผลิตภัณฑ์นะคะความประทับใจในส่วนตัวลึกๆก็เป็นช่างมานานนะคะใช้ผลิตภัณฑ์มาก็เยอะแต่ประทับใจตรงเอ่อผลิตภัณฑ์สี่ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายเหมาะสำหรับเอ่อช่างผมในปัจจุบันนะคะ
อืม
ที่เอ่อสามารถตอบโจทย์ให้ลูกค้า เอ่อดึงดูดให้ลูกค้ากลับมาเป็นลูกค้าของเราได้อีก
อืม ครับ
ด้วยผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้เส้นผมนุ่มเงาสลวยแล้วก็มี
อืม
อืม
สปริงนะคะ
ครับ
อืม
เอ่อฝากถึงช่างผมของของเอ่อประเทศไทยนะคะคือคุณจะจะต้องได้ลองใช้ใช
ครับ ต้องลองนะ เอ่อ
ผลิตภัณฑ์เอ่อของเราใช้ง่ายค่ะฝากติดตาม เอ่อที่ Perfect Thailand
อืม
ภาคใต้ภาคเหนือ
ครับ
นะคะแล้วก็ภาคอีสานเราจะมีช่อง YouTube ของเราอยู่ค่ะ
ก็ติดตามกันได้ ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ลองถึงจะรู้ว่ามันดียังไงนะครับ
ใช
อันนี้
่ค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวแทนจากภาคใต้ ท่าน
อืม
ค่ะ
ต่อมาล่ะครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์โสนะคะอ่าเป็น
ค่ะ
technician ของน้ำยา
อืม
ครับ
อ่าเป็น technician ของน้ำยาค่ะอ่าเป็นอาจารย์ผู้สอนดัดและยืดค่ะ
อืม
ของเป็น
อืม
technician ของบริษัท Perfect Thailand
อืมครับผมเป็นยังไงบ้างฮะเราเราได้มาดูด้านนี้แล้วรู้สึกผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันเลิศมันพิเศษยังไงบ้างฮะ
ค่ะ เลิศมากตรงที่ทำงานเร็วค่ะ
เร็ว
ค่ะเร็ว
อืม
อืม
สองชั่วโมงก็คือเสร็จแล้วค่ะ
คือบางคนไปเข้าร้านเสริมสวยบางร้านนี่คือรอไปสี่ห้าชั่วโมงนะกว่าจะ
อืม
ใช่ค่ะ
ยืดกว่าจะโกกกว่าจะดัดเสร็จอันนี้คือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเรียบร้อยสวยงามเงางามด้วย
ใช sh สวยเลย
อันนี้ยืนยัน
ไม่ต้องนั่งถึงห้าชั่วโมงค่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่
อืม
ค่ะ
ต้องเป็นแบบเดิมแล้วนะครับอ่ะอีก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเบญญาดาค่ะจากเพชรบูรณ์นะคะเป็นตัวแทนภาคอีสานนะคะ
ครับ
อืม
ก็อย่างที่อาจารย์โสบอกนะคะว่าตัวเนี้ยทำงานเร็ว
อืม
ด้วยยุคตามที่ช่วงนี้เป็นโควิดนะคะก็คือกฎระเบียบให้ภายในสองชั่วโมงเราก็ทำสองชั่วโมงได้นะคะแต่ทีนี้ในในความประทับใจของตัวเองจริงๆแล้วก็คือว่าปกติเราทำเราทำเสริมสวยมายี่สิบกว่าปีแล้วเนาะถ้าเราเปิดร้านเราก็มีรายได้เพียงแค่หน้าร้านถูกต้องไหมคะทีนี้แต่ถ้าจะดีกว่าไหมถ้าเราเอาตัวนี้นะคะซึ่งมาเป็นรายได้อีกกระเป๋าหนึ่ง
อืม อ่าใช่ ครับ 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 อืม
ให้ให้กับเราค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันว่า Perfect ของเราเนี่ยดีจริงๆนะฮะแล้ววันนี้อาจารย์ติงลี่อยู่กับเราในรายการแล้วแน่นอนที่สุดเราต้องพูดถึงในเรื่องของโปรโมชั่นพิเศษเล่ยสำหรับคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ณตอนนี้ด้วยนะ
อืม ใช่ อืม ค่ะ ใช
ได้ครับผมก็โปรโมชั่นพิเศษสำหรับผมที่เตรียมมาในวันนี้นะครับเนื่องจากว่ามารายการมายา
ครับ
gossip นะครับ
ครับ
ผมได้เตรียมโปรโมชั่นพิเศษนะครับที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมที่รับชมในขณะนี้นะครับจากผลิตภัณฑ์เซตนี้ที่เห็นนะครับสี่ตัวนี้นะครับก็คือปกติเนี่ยจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
แต่ถ้าท่านซื้อในรายการหรือว่าซื้อตอนที่ท่านชมนี้นะครับผมจะแถมให้อีกถุงนะครับ
อืม
ในรายการซื้อสี่แถมหนึ่งเท่ากับว่าราคาปกติ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทผมจะขายแค่
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวขายดีอันดับหนึ่งของ Perfect นะครับวัน
อื ม
Best seller เลย
นี้ แน่นอนครับผมจัดรายการสี่ถุง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทผม
ครับ
ค่ะ
ขายแค่พันเดียวนะครับหนึ่ง
อืม
อืม
พัน บาทเท่านั้นนะครับโอนตอนนี้แน่นอนครับผมฟรีค่าส่งให้นะครับ
อืมจัดส่งฟรีด้วยนะครับก็
อืม ค่ะ
นะครับ
ถือว่าสุดๆเลยจริงๆเป็นตัว best seller ด้วยแล้วก็ลดราคาให้อีก
ตัวนี้ ใช่ครับตัวนี้ต้องบอกว่าช่างผมไทยต้องได้ใช้
อืม
Perfect ครับ
ต้องลองนะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตท่านต้องได้ลองใช้ครับ
ค่ะ
แล้วคุณจะรู้ว่าดีอย่างไรวันนี้เรามีตัวอย่างด้วย
อืม
ถูกต้องครับ
สำหรับคนที่ใช้งานจริงใช่ไหมฮะอาจารย์ติงลี่
ใช่ฮะใช่ฮะ
ค่ะ นี่นะคะก็
อ่าตัวอย่างที่เราไลฟ์สดยืดวันนั้นนะครับอันนี้ก็คือนางแบบลูกสาวนะครับ
อ่าลองดูนะฮะ
นะครับ
นี่
อันนี้คือ
นี่
ค่ะ
ผมจริง
อ
ผมจริงครั
ที่ผ่าน
า
บ
การใช้งานของ Perfect ของเราจริง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วไม่เสียด้วยเนาะ
ยืด
อืม
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ค่ะอืม
แล้วผมคืออ่าน้องหันด้านหลังนิดนึงเดี๋ยวให้กล้องจับ
อ่า
เออ
ดูนะฮะคือผมเนี่ยนะฮะจะเงางามมากแล้วคือเนี่ยดูดูอันเนี้ยไม่ได้ใช้เทคนิคพิเศษอะไรเลยนะนี่ก็คือเราจัดรายการอัดกันแบบสดๆเออสวยงามมากอันนี้ใช้นานไหมฮะหรือว่าใช้แค่แบบ
ค่ะ อืม เป็นนางแบบแบบ โฆษณาได้เลยอะค่ะเออ ค่ะ
ถั่วนี้เราใช้เวลายืดชั่วโมง
แค่
สี่สิบห้า นาทีครับอ่า
อื
อ๋อ
เนี่ยนะฮะ
มค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณน้องไปพักก่อน
ก็ยืดเสร็จแล้วก็สับ
อืมค่ะ
แล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติครับ
ครับผม
โอ้โ
ผม
ใช่ก็ประมาณ
ฮ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ใช่นะคะซึ่งนะคะก็เดี๋ยวให้อาจารย์ย้ำช่องทางในการเอ่อติดต่อเพื่อที่จะได้ซื้อโปรโมชันนี้หน่อยค่ะอืม
ช่องทางการติดต่อนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะครับที่ขึ้นใน ข้างหน้าจอนะครับทั้งเบอร์โทรและก็
ค่ะ
เพจของเราต่างๆนะครับที่ Perfect นะครับผลิตภัณฑ์เพื่อเส้นผมหรือ Perfect ภาคอีสาน Perfect ภาคใต้นะครับ Perfect by อาจารย์โสนะครับก็สามารถติดตามได้ทุกช่องนะฮะส่วน
อืมค่ะ
ใน YouTube นะครับก็พิมพ์คำว่า Perfect Thailand ที วี เรามีช่อง
อืม
Channel ของ Perfect Thailand ที วี ครับสามารถเข้าติดตามได้ทุกข่าวสารครับ
ค่ะ ใช่
ครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ติงลี่นะครับพูดถึงการดูแลเส้นผมด้วย
อืม อืม
Perfect Champ สำหรับคุณผู้ชมที่ดูแล้วอยากจะซื้อไปใช้งาน
ค่ะอืม
แล้ว มันจะดียังไงอีกครั้งหนึ่งฮะ
ก็แน่นอนครับสำหรับเส้นผมนะครับทุกวันนี้มันเสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อการสูญเสียเสี่ยงต่อการ เสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นหนีบเองไดเองทำสีบ่อยๆนะครับ
อืม
สาเหตุเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ผมเสียนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงผสมสารบำรุงเส้นผมต่างๆในผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ
อืมค่ะ
ทุกตัวที่มีอยู่ที่เห็นนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าท่านอยากมีผมดีผม ผมสมบูรณ์นะครับท่านต้องลองใช้ครับผลิตภัณฑ์ Perfect สักครั้งหนึ่งในชีวิตท่านต้องได้ใช้ครับช่างผมไทยต้องได้ใช้
อืม
Perfect ครับ
อืมช่างผมไทยต้องได้ใช้
อืม
Perfect
perfect
Perfect แล้วคุณจะ
ครับผม
โอ้โฮค่ะ
รู้ว่ามัน Perfect จริงๆก็อย่างที่บอกกันไว้ติดต่อมาถ้าจำเบอร์โทรอะไรไม่ได้
ใช่
add ไลน์ไปเลยนะฮะติงลี่แล้วมีจุดด้วยแล้วก็สองศูนย์ศูนย์สามโทรเข้าไปไลน์เข้าไป
อืม ใช่ ค่ะ
add เข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆเลยครับพี่แจ๊กกะลีน
อืม ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะอาจารย์ติงลี่รวมไปถึงนะคะตัวแทนทั้งสามภูมิภาคด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบัคุณนะครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับขอบคุณครับ